ผู้นำเอยูรวมตัวที่มินสก์เพื่ออนาคตของยูเรเชีย Les dirigeants de l'E A U se réunissent à Minsk pour l'avenir eurasiatique. จากยูเรเชียสู่โลก เสียงแห่งอนาคตไม่ผูกขาดขั้วใดขั้วหนึ่ง From Eurasia to the World: Voices of a Multialized Future. ก็สวัสดีค่ะ